แตก2ที่หน้าช่องของลุงหนวดGoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับนั่นคือทางด้านโอซาซูน่าและดิเนโมบูคาเรสต์ครับมาตามนัดพลาดไปเพียงแค่1ตัวเพราะว่าลีกไอร์แลนด์ที่ลุงให้ไปอย่างเดอร์ลี่ซิตี้และสลิโกโรเวอร์เนี่ยเขาเลื่อนนะครับแต่ยังไม่จุใจไม่ต้องเสียอกเสียใจครับเพราะในครอบครัวของลุงหนวดGoalGoalGoa ที่ใต้โปเนี่ยโอ้โห แตกสนั่นลั่นทุ่ง10ตัวเน้นๆ10ตัวบวกๆมีให้คุณแน่นอนครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็อิ่มแป้กันยกบ้านใครยังไม่เคยเข้าครับยกเบอร์ขึ้นมาหน้าจอเดี๋ยวนี้เลยเข้าไปได้ครับที่ใต้โปรบอกเลยครับของดีมีเพียบแต่สนั่นลั่นทุ่งครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยกันครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลงจัดให้ครับพี่น้องเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแข่งกันตั้งแต่หัววันเลยครับระหว่างทางด้านลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอสเปอร์ครับในเวลา 6:30 ครับโดยผลงานของลีดครับ5เกมล่าสุดนะครับยังลุ่มๆดอนๆเก็บชัยชนะได้ค่อนข้างน้อยครับโดยเสมอไป3ชนะไป1และแพ้อีก1ครับผลงานยังถือว่าไม่ได้ดีมากครับแต่การเล่นในบ้านของลีดยูไนเต็ดนั้น3เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะ1เสมอ2ยังไม่แพ้ใครนะครับในฤดูกาลนี้ส่วนด้านสเปอร์ครับ5เกมที่ผ่านมาครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างเหนียวแน่นครับเสมอ3ชนะ2ตลอด5เกมที่ผ่านมาและการเล่นนอกบ้าน ถือว่าดี3เกมที่เล่นนอกบ้านชนะ2เสมอ1ถือว่าดูดีนะครับแบบนี้แล้ววันนี้เมื่อไปเช็คเพดานเนี่ยเขาให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นไม่ว่าคุณจะไปทางลีดก็ได้ไปทางสเปอร์ก็ได้แต่สำหรับมุมมองลุงครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเล่นในบ้านลีดแต่คุณภาพของสเปอร์ทีมของโทมัสแฟรงค์พัฒนาขึ้นเยอะเป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างยากไอ้วันไหนเหมือนจะแพ้สเปอร์ก็กลับมาเสมอได้ส่วนทางด้านลีดผลงานยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ถึงแม้วันนี้จะเล่นในบ้านนะครับและสถิติการเจอกันส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องพูดอะไรมากครับสเปอร์ทำได้ดีกว่าเวลาเจอลีดครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับมุมมองลุงครับคู่นี้ให้มาได้เลือกได้ลุ้นลุงขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์แล้วกันครับวันนี้มีโอกาสเฉือนชนะทางด้านลีดไปได้ครับเพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่ไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับพี่น้องต่อที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาครับระหว่างทางด้านดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านเจอทางด้านอาร์เบเลซิฟในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับโดยผลงานของดอร์ทมุนด์ในช่วงนี้โคตรดีโคตรแรงนะครับชนะ4เสมอ1และชนะติดต่อกันมา3เกมติดแล้วเช่นเดียวกับทางด้านอาร์เบเลซิครับผลงานในช่วงหลังกำลังขึ้นหม้อครับ5เกมที่ผ่านมาชนะ4แพ้ไปแค่1เกมและชนะติดต่อกันมา4เกมแล้วคู่นี้เจอกันน่าจะสนุกสูสีแน่นอนครับและเพดานให้ทางด้านดอร์ทมุนด์มาไม่ถึง1แบบนี้สำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่วันนี้ดอร์ทมุนด์จะเฉือนชนะทางด้านอาร์เบเลซิกและหยุดสถิติของทางด้านอาร์เบเลซิกไปได้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นในบ้านตลอด2เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะมา2เกมรวดและเมื่อดูสถิติ head to head ในการเจอกันครับเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ2ทีมนี้เก่งบ้านใครบ้านมันครับเพราะนั้นแล้ววันนี้เล่นที่บ้านดอร์ทมุนด์เพดานให้มาไม่ถึง1แบบนี้ ดอร์ทมุนด์มีโอกาสที่จะชนะแบบเฉือนๆครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่ 3 ครับเป็นลีกสวิสนะครับระหว่างทางด้านกราฟฮอปเปอร์จะเปิดบ้านเจอทางด้าน FC ซูริกครับในเวลา 1:30 ครับโดยผลงานของกราฟฮอปเปอร์ตลอด 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าไม่ได้แย่มากครับโดยเสมอ 2 ชนะ 2 และเกมล่าสุดเพิ่งแพ้มานะครับส่วนด้าน FC ซูริกครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาครับผลงานดูจับต้องได้และดูดีกว่านะครับโดยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับและไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันแล้วครับสำหรับทางด้านทีมเยือนอย่าง FC ซูริกครับและเมื่อไปเช็ค Head to Head ในการเจอกันส่วนใหญ่แล้วนะครับเป็นทางด้าน FC ซูริกครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านกราฟฮอปเปอร์ครับเพราะนั้นคู่นี้เพดานให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นจัดไปที่ FC ซูริกน่าจะอุ่นใจกว่าครับพี่น้องต่อที่คู่ที่ 4 ครับเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาครับระหว่างทางด้านอตาลันตาจะเปิดบ้านเจอทางด้านโคโมครับในเวลา 1:45 ครับโดยผลงานของอตาลันตาครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้นะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับและไม่แพ้ใครมาติดต่อ 3 เกมติดแล้วส่วนนั่นโคโม่ครับผลงานก็ดีไม่แพ้กันครับ 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 โดยไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน 4 เกมติดแล้ววันนี้ทั้งคู่มาเจอกันในช่วงเวลาแบบนี้น่าจะสนุกสูสีแน่นอนครับโดยผลงานการเล่นในบ้านของอตาลันตาที่ผ่านมา 2 เกมเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองครับส่วนทางด้านโคโม่ครับออกไปเยือนมาแล้ว 2 เกมครับชนะ 1 และแพ้ 1 นะครับผลงาน 50-50 ครับในการเล่นเกมเยือนเพราะนั้นคู่นี้ลุงยังมองลึกๆว่าทางด้านอาตาลันตาเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปได้น่าจะเฉือนชนะโคโม่ได้แบบคือจับครับเพราะนั้นคู่นี้มองไปที่อาตาลันตาครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้นะครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง